อื้อหือโดนไปดอกใหญ่เลย เฮ้ย เฮ้ย ยักษ์แม่งงงเว้ย ขามันเปื่อย แม่งดึงขาตัวเองออกเลยเพื่อ เฮ้ย ทำไงล่ะที่นี่ มันเปิดตาอีกตาหนึ่ง เฮ้ย เราอยู่ห่างๆให้มันพลังมันค่อยๆหายไปก่อน เฮ้ย อะไรวะ ใกล้จะหมดแล้วมันใกล้จะหมดแล้ว เรียบร้อย ที่ปึ้งงับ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  ถ้วยรางวัลยักษ์เพลิง และแล้วก็มาถึงวันที่ขามันได้ ใจปวดแล้ว กินยา
ในคนเป็นบ้า ต่อ ใจปวดร้าวเหมือนคนเป็นบ้า
แทบแตกสลาย ก็รู้ยังรักเธออยู่ ไหนล่ะที่ชุด save ไปไหนวะ จุด save เฮ้ย ทางมันโล่งไปเลยอ่ะ ยักษ์ง่อยนี่มันโดนฆ่าจากการ ไม่มีจุดพรจ้าพรเหรอ ขับรถหากันนะเอ้ยขี่ม้าหากัน ที่นั่นมันคือที่ไหนวะ เรานี่งงไปเลย เป็นไงล่ะเจอไม้ตาย
เอาไว้ก่อน
ปล่อยพิษกัดกินร่างกาย
ปล่อยพลังกินปาก
มาอีกแล้ว พูดให้มันดีๆ พ่อบันทึกอยู่อย่ากวนประสาท เอ้าทำไมไม่มี อะไรให้เลย
แกมใดตัว
ตัวทรงตัวเซฟก็ไม่มีหรอก ผมวิ่งวนหามั่วตัวถั่วเขียวเลย ขึ้นไปข้างบนนู่นแหละ มีทั้ง นี่ไงที่เราตกเหวตายหา มาแล้วครับผมมากับม้าสีทอง ดาบเพลิงวันนี้ใช้ไปถึงมันเนี่ย ใช้มั่งสิกว่าจะฆ่าได้ เราต้องเอาเพลิงจากยักษ์เนี่ยไปเปิดประตู ของหอคอยคาลิกอันนั้นหรือเปล่า ข้าคิดว่านะ
เอาไปกิน เอาไว้ฟังเนี่ย
เย้ หลังจากเราฆ่ายักษ์เราก็ต้องมาขึ้นโซ่ขึ้นไป ไอ้ทางแบบนี้ผมน่ะเสียวนะ ดูดิครับยังกับ God of War เขาของเทพเจ้าหิมะก็ลื่น กลัวจะตกลงไปข้างล่าง อย่ามองลงไปข้างล่างเด็ดขาดนั่น อุ้ย
เกือบตกใช่ไหม
เดินให้มันดีๆหน่อยดิ
พอนั่นแหละเดี๋ยวดีเอง
โอ้โห ดูทาง นี่มันหน้าหมาหรือหน้าอะไรวะ
พอยังยิ้มจังเลย นี่มันหน้ามาชัดๆเลย เล็ก
เฮ้ย เต่าเพลิงยักษ์
แล้วเขาด้วย
อย่าบอกนะมีอีกตัว
ภูเขาไฟ
ฉันไม่ไหวเลยนะที่จะสู้
ภูเขาไฟเฉยๆ
คงต้องลงไปข้างล่างแล้วมั้ง
ลงข้างล่างแล้วจะ
ลองไปส่องดูก่อน อุปกรณ์เรามี
โอ้ย ใช่พ่อมี ซ่อง ของจังไก่ เขาเรียกว่าอะไร
แล้วให้ขึ้นมาเพื่อ เอ้ากระโดดเลยแล้วก็ตก
เดี๋ยวก็ตกค่ะ
ขึ้นไปทำไมเนี่ย ให้ลงไปทำไม อย่าบอกไปเจออีกตัวหนึ่ง
น่าจะใช่นะ
นี่จุดพรอยู่นี่ ต้องมาเปิดจุดพรตรงนี้ โอ้โห เรามาเปิดแล้ว เราก็นั่งพัก พูดคุยกับมินาร่า จงมาหาข้าเถิดคนงามของข้า
แม่ไปหา
I have long observed the lands between.
นี่ไงแม่ผมทอง
This world is in dire need of repair
โลกนี้จำเป็นต้องได้รับการ ฟื้นฟู
and death.
และความตายที่ไม่
Indiscriminate.
อาจแบ่งแยก
Are you prepared to commit
ท่านพร้อมแล้วเหรอ
a cardinal sin?
พร้อม จะมุ่งสู่บาปมหันต์
Very well.
ข้าพร้อม
Let my hand
เข้าใจแล้วอนุญาตให้สัมผัส
rest upon you
ถึง
for but a moment.
สักเล็กน้อยเถิด ขอสัมผัสมือข้าเหรอ ได้สิ นี่ไง พอดีจังหวะก้มไง เฮ้ย พลังข้าหมด แม่นางเจ้าดูดพลังของข้าไป ชุดลาดานี่มันแน่จริง มันทาให้เราผ่าน หลายๆอัน ใส่ชุดอื่นนี่ไม่ผ่านเลย ลาดามันเท่สุดละ ข้าจะเปิดมิติให้กับเจ้า ไฟจงลุกโชน แสงสว่างจงกลับมา ข้าคือ เทพแห่งไฟ ที่เผาไหม้มือข้าเนี่ย ดูสิ เล่นมาก ไฟเผามือเลย มือเจ้าช่างสวยและงดงามยิ่งนัก เฮ้ย เมโนล่ายอมเผาตัวเอง
O truth,
พฤกษา ทองเอ๋ยจงมอดไหม้
you shall burn.
โอ้โห เราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วเหรอ โอ้ กล้วยลูกพอ เธอยอมสละร่างกาย ด้วยการเผาไหม้
Burn for the sake of the new Lord.
เพื่อราชาองค์ใหม่ด้วยเถิด เผาตัวเอง เฮ้ย
Thank you for guiding me here.
ขอบคุณ ที่นำทางเข้ามาที่นี่
วันนี้สกายพ่อ
นางเสียสละชีวิต เพื่อเผาไหม้เพื่อเปิดทางให้กับข้า ได้มุ่งไปสู่ดินแดน
The one who walks alongside flame
ผู้ร่วมทางกับเปลวเพลิง
shall one day meet the road of destined
เราว่าแล้ว
สักวันจะพบกับมรณะ
เราว่าอาจจะเจออาจจะ
Goodbye.
ลาก่อน Goodbye
ว่าแล้วทำไมทุกคนหายไป ใช่แล้วพ่อ
ข้าคือหนึ่งในใต้ล่า
พ่อคือราชา พ่อกลายเป็นราชาใหม่
อึ่งย่าง
ไปเล่นตรงนู้น สองคนแม่ลูก
ไม่เราไม่ได้บอกซะหน่อย
ได้ถ้วยรางวัลพฤกษาทองมอดไหม้
พูดจับ
เจ้าคือบุรุษหนุ่มโทโทโทวา ข้าได้เปิดทางแห่งโลกใหม่มาที่นี่ เป็นโลกแห่งพายุหมุน โลกคู่ขนาน ที่ไม่มีใครพบเจอมาก่อน เป็นเมืองแห่งใหม่
อ๋อ ไอ้รูปที่เราเห็นเราวาร์ปใช่ไหม
โลกลอยฟ้า ด้วยพายุไต้ฝุ่นทอร์นาโด
เราต้องสู้กับ
เราจะไปทางไหน สู้กับใครล่ะยืนอยู่ไม่มีใครเลย
มังกรไง มังกรก็บินไปบินมา
ข้ามา กับดาบคู่ใจเล่มใหม่ของข้า ที่มีพลังเหนือชั้นเหนือเทวดา ฟ้าดินด้วยหลาบเลือด ข้าจะกัดจานมันซะ เอาจานมาให้ข้ากัดซะดีๆ หินแห่เฮ้ยแร่หินหินแร่ขั้น8 ก็ได้เลย
คนบ้าอะไรกัดจาน
อ้าวก็กัดจานไง ไม่เคยกินเหรอ จาน เฮ้ยไปทางไหนเนี่ย ข้าต้องไปทางไหน
ไม่เคยกินกับข้าวเลย
ก็กระโดดขึ้นไง
อย่าตลกนะพลอยมันไม่มีที่ นี่มีทางลงตรงนี้เฮ้ย บัดเดี๋ยวบัดเดี๋ยว
เดี๋ยวบัตร มีแค่ทำตรงนี้
เอ้ย
เกือบตกแล้วไหม
โอ้โหเกือบตาย บ้าเลยอดได้ของเลย โห
มัวแต่ขี้โม้
มันกระโดดเกินนะดิ เฮ้ยนี่มันพยะไต้ฝุ่น ผาลุง อสุราพึกทอง พฤกษาทอง ผาลุมเขาเรียกผาลุม ข้าต้องหาตัวปัตโตไซก่อน
กระโดด
พรอยู่ที่ไหนพร
พ่ออยู่ที่ไหนพ่ออยู่ที่ไหน
พร พรเข้ามาตามหาพร
น่าจะอยู่บ้านพอ
พร พรจ้าพรคืนนี้น้องนอนบ้านพรได้ไหมพี่คนบ้านไกลเข้ามาอาศัยจะได้หลับนอน
ได้เลยไปนอนบ้านพอเลย
โหพายุมันมาขนาดนี้ จะให้ฉันทำยังไงวะ โอ้โหมีแต่สัตว์ประหลาดมากมายฉันคงโดนมันเก็บแดกแน่เลย อย่างนี้เราต้องใช้มนตา หายนะของเจ้ามาถึงแล้ว เอาไปกินซะเจ้าพวก แมงง่อยแมงเงือบ ตายกันไปทีละตัว <laughs> อย่าให้ข้าตลกเลย ข้านี่50ละ อ้าวมีอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้กิน มันยังอยู่ตรงนี้อยู่ทางนั้นมันก็คงต้องโดน วิชา ดาบธรรมโชติเราหน่อย ดูสิมันแรงแค่ไหน ไปไกลแค่ไหน ได้อะไรแร่ขั้น8แล้ว เฮ้ย เขี้ยวโบราณ นี่มันคานโบเลี้ยวนี่ เสร็จข้าแน่ทีนี้ ด่านนี้เราคงต้องใช้ดาบนี่ก่อน ดูซิว่ามันจะแน่สักแค่ไหน นี่มันอยู่ตรงนี้
นั่นหมาป่า
มันคงต้องโดน ท่าสอดดักไก่ของข้า
มันก็กระโดดอยู่ เฮ้ย
เอ้า มีตัวเว้ย
ไม่ตายก็ต้องเริ่มใหม่ทุกอย่าง เว้นแต่ไอ้ฆ่าตัวนั้นด้วยเพราะว่ายังหาที่เซฟไม่เจอ
ยังหาที่เซฟไม่ได้เลย ที่ยากตรงนี้นะ พรจ้าพร คืนนี้น้องนอนบ้านพรด้วยได้ไหม นี่ไง
ถึงเราจะไม่ได้ดวงวิญญาณนั้นแล้วก็เจออีกอันหนึ่งแล้ว
เติมยาไว้ก่อนแหละ ให้มันเต็ม เจอพรแล้วนี่ไง
โอ้ยจ้า
เปิดมฤตยูพร
โอเค อยู่ดีก็เซฟแหละ
เราใช้ดาบอะไรดีวะ ดาบเลือดดีกว่า ดาบอันใหม่ที่เราได้มา มหาเวทไม่ได้ใช้ละเก็บ ซามูไรเลือดของเราที่เราได้มาใหม่ เราจะหัดใช้กระบองดีปะ ทวน ใช้อะไรดีพลอย
ใช่ของที่โหดที่สุดในโลก อันนั้นเหรอพ่อ
อันนี้
อันนี้โหดที่สุดใช่ไหมพ่อ
โหดไม่ใช่หวด
โหด
หวดตลอดเลย พูดก็ไม่ชัด
หนูก็บอกว่าโหด
หรือว่าจะเอาพลังของนาลาดานมาใช้
เอ้าหนูก็บอกว่า เอาอะไรที่โหดไง
เดี๋ยวลาดานเราใช้กับคุณหมูมานี่เราแค่ออกไปลองเทค มาที่ใหม่กันแล้วนะครับพี่น้องดู นี่เราจบคลิปนี้กันไปก่อน